ค่ะใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นหมายเรียกครั้งที่สองของพี่ปอปานะคะแต่ว่าพนักงานสอบสวนก็บอกว่าพี่ปอปาเขาเขาไม่ได้มาค่ะก็อาจจะมีความเครียดสูงค่ะก็น่าจะอาจจะไม่สบายเข้าโรงพยาบาลพนัการไม่มามันี้คือจะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าก็คือจะออกหมายกลับวันคืออย่างนี้ค่ะวันนี้เขาได้ก่อนด้านนี้นะคะก่อนได้ถึงวันวันเนี้ยเขาก็ส่งภายในความมาสองสำนักงาน มาส่งมาเพื่อจะขอเจรจาไก่เกลียกับของเคสของลูกหมีก่อนนะคะแล้วก็จะนัดก,กันอีกครั้งหนึ่งอ้างว่าจะไก,ก่เกลียกแต่ตอนนี้มาไม่ได้แล้วก็ส่งแ็บรองแพทย์มาให้กับตํารวจบอกว่าเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากเครียดที่เห็นข่าวมาเห็นข่าวตามสื่อประมาณนั้นนะคะจ้าท<ต>ี่ว่าไงต่อไปแล<ต>้ว<ร>ว่าจะม,มีการนัดเพิ่มหรือว่าต้องเดี๋ยวมีการนัดเจรจาไก่เกลียของเคสลูกหมีแต่วันนี้พอมีผู้เสียหายคนอื่นๆเขาเห็นข่าว ที่เรามาแจ้งค่าวว่าจะมาวันนี้อ่ะ,ออะก็เลยมีผู้ชายอีกหลายคนมาเพิ่มค่ะ,ะทั้งหลังทั้งหมดเลยผู้ชายคือคือว,นนวันนี้พอเขาไม่มาค่ะเขาส่งตัวแทนทางมาแล้วก็ไปรับรองแพทย์เราเรื่องออกหมายจับที่เือนอะนะคะในส่วนนก็ตอนนี้เนี่ยคงถ้าเป็นถ้าเขามีประสงค์ความประสงค์ใจไกลเกลี่ยใช่ไหมคทางนี้ก็ให้โอกาสให้โอกาสว่าลองมาคุยกันว่าเป็นไปได้ยังไงบ้างนะคะให้โอกาสดูถ้าคิดจะเจรจานะถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยรัดแล้วไม่มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่ประวิงคดีอ่ะทางนี้ก็คงไม่ยอมค,คงจะให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะมีนัดวัดใหม่หรือยังคะ,ะยังค่ะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึงค่ะประมาณเจื่อบกีก่ลายอตอนนี้มาประนนมาณที่ข้างหลังประมาณท่าหกลายแล้วค่ะเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ไม่็มียังไม่นามาก็เยอะค่ะซึ่งวันนี้คือวันแรกที่พี่หนิงจะได้มาพูดคุยกับทางผู้เสียหายคนอื่นด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะเพราะว่าพอเราออกแถลงข่าวไปผู้เสียหายทุกท่านก็ได้พูดคุยกับลูกหนีงเขาก็เลย วันนี้นัดกันมาเพื่อคุยซึ่งแต่ละท่านก็มีความเสียหายค่ะวันนี้รวมรวมกี่ล้านวันนี้แต่ละท่านก็ค่ะว่าเท่าที่รวบรวมได้ประมาณนั้นลักษณะการโดนยืมคล้ายๆกันไหมคะติธีการก็จะมีทั้งยืม อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นของไว้ใจใกล้ชิดเป็นยืมแล้วก็เอาไปลงทุนแบบนี้ค่ะไปลงทุนบ้างอะไรบ้างยืมบ้างค่ะส่วนใหญ่ใครเยอะสุดอะคะใครเยอะสุดองลูกหญิงสองล้านมีรายเดียวผจะมีรายหนึ่นนะะนงที่หกล้านเนี่ยนะคะก็อ่าเป็นครอบครัวของพี่คนหกล้านเนี่ยพี่ผู้ชายที่ให้ยืมไปตอนนี้ก็ป่วยหนะักค่ะว่าวันนี้เขาก็มอบอานาจมาซึ่งลูกสาวเขาก็รู้สักรู้จักกับครั้งครอบครัวของพี่ปอปาเหมือน ลูกชายเป็นเพื่อนกันแล้วก็เขารู้จักการสนิทสนมกันก็ไปกู้ยืมเงินกันตอนนี้ครอบครัวหกล้านเนี่ยถ้ป่วยหนักค่ะเทปนี้เป็นหกล้านบาทเนี่ยเป็นการชักชวนร่วมลงทุนแต่ว่าไม่มีธุรกิจจริงค่ะค่ะแล้วก็ทำธุรกิจซึ่งเขาก็มีเอกาสารทั้งหมดค่ะที่มอบให้ลูกหมีเรียบร้อยแล้วค่ะแสดงว่าข้อหาในการที่แจ้งความนี่คือแตกต่างกันเลยแตกต่างกันไปแต่ละเทสไม่เหมือนกันค่ะแต่ของดูเอกเส้นที่เขาถึงข้อหาอะไรบ้างคะ อนนี้กาลังรวบรวมดูว่าแต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเข้าผ่ายชออ็อกโกงแล้วก็พลบ,บเช็คนี่ยค่ะต้องดูว่าแต่ละเคสเป็นไงบ้างเพราะว่าพี่ก็เพิ่งเห็นเอกสารเพราะผู้จ่ายเพิ่งจะรวมตัววันนี้เองค่ะอธิบายว่าผู้จ่ายแต่คนทีุ่มี่ก็ไม่เคยรู้จักมา,าก่อนจนกระทั่งเป็นค่ะค่ะก็รู้จักน้องลิลลี่ค่ะแล้วก็มีรู้จักอ่พี่และอีกสองสามท่านที่รู้จักกันอยู่ในวงการถ้าใครที่อยู่วงการบันเทิงเนี่ยพอพี่เขาเจอก็จะ เข้าไปยืมเพอินพอน้องลิลลี่อยู่ในวงการก็รู้จักน้องลิลลี่ตั้งนานแล้วค่ะแต่ก็ไม่เคยเล่าอะไรเรื่องตอนแรกๆน้องลิลลี่ก็ไม่เล่าเพราะว่าน้องลิลลี่มีความรักให้พี่ปอปามากค่ะแต่ตอนนี้พี่พี่น้องลิลลี่ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าอย่างน้เพราวาไม่ก็หนูก็เอ่อพูดว่ายังไงดีอ่ะหนูก็ยังมีความรักความเมตตาให้กับพี่ปอปายู่ก็ถือว่าเขาเป็นคนเดียวที่ ยืมเงินแล้วยังพูดคุยกันนะคะแล้วก็ยังเป็นพี่น้องกันไปสั่งสั่ด้วยกันหนูก็คิดว่าพี่ปอปาก็ยังใจดีกับเราหนูก็คิดแบบนี้แต่ที่วันนี้ที่ออกมา,อ,าอย่างหลายวันก่อนที่หนูได้ให้สัมภาษณ์ไปเนาะแล้วก็อยู่แค่รู้สึเกเสียนใจว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของหนูที่หนูต้องใช้รักษา ลูกแล้วก็ต้องจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่แต่พี่ปอปาก็บอกว่าเดี๋ยวขอย,ยืมก่อนยืมหนูตอนบ่ายโม่เดี๋ยวสองทุ่มจะคืนให้หนูก็ให้หใหไปเจ็ดหมื่นบาทแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่ได้นี่คือเหตุผลที่หนูออกมาหนูแค่เสียใจตรงจุดนี้ก็ไม่อยากให้พี่เขาโกรธแต่ว่าหนูก็อยากได้เงินคืนจริงๆเพราะว่า มันลำบากจริงๆค่ะล่าสุดหนูก็เพิ่งขายนาฬิกาไปค่รัะตอนนี้ก็เอาเงินไปจ่ายค้าราการหมดเท่าไหร่ี่คือก่อนหน้าน <K ell wing> ี้เลยเหรอณปัจจุบันนี้ก็คือ6 7 0 0 0 0เจ็ดหมื่นบาทแต่ก่อนหน้านั้นที่รู้จักกันวันแรกหนูก็อ่าพี่ก็ขอยืมเงิน80,000บาทหนูก็ให้ไปด้วยความที่เราเชื่อใจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่เขาเป็น นักแสดงด้วยแล้วก็สังคมครอบครัวพี่เขาด้วยหนูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีโอกะคือบอกว่ายังคุยกันอยู่ก็ยังคุยกันอยู่ก็ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวันเราไม่ทวงเงินไหมเราเขาตอบว่าห,หนูก็ทวงบอกว่าพี่ป๋าหกแสนยังไม่ได้ไม่เป็นไรขอเจ็ดหมื่นก่อนได้ไหม <S <s พี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ ขับเพื่อนก่อนขับเพื่อนก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนคือรอแบบเนี้ยมันเป็นคำพูดเดิมที่เราเคยเขาเคยจะให้หนูเมื่อหลายเดือนก่อนที่เอาเงินก้นแรกไปแปดแสนแล้วก็ไม่ได้จะทีกว่าจะได้กว่าจะได้เงินคืนเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนหนูก็เลยรู้สึกท้ออะถ้าหกแสนมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้มีสภาพเราเป็นอยู่อย่างนี้ ขอเจ็ดหมื่นนี้เพราะว่าอันนี้มันสาคัญมากมหนเต้องไปจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่แล้วก็ลูกชายนี่ค<ข>ือเหตุผลที่ดูออกมาเขามีการมาไก่เหี่ยบเราเพื่อใ่ให้เราออกมาในวันนี้ออู้บ้าไงไหมมาขอร้องอะไรเงี้ยเมือ่อเมือ <ๆ S 1> ม่อวานเมื่อวานก็คุยกันก็คุยกันพี่เขาก็บอกว่า,าน้องลี่อย่าออกไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพี่หาเงินให้ได้หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นบาทขอให้น้องอย่าออกไปนะหนูก็บอกว่าถ้าพี่ให้หนูหนูก็จะไม่ออกมาเพราะว่าหนูก็ลําบากลําบากอยากได้เงินหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนั้นหรือว่ามันเยอะมากสําหรับหนูแต่สุดท้ายหนูก็ไม่ได้เขาเขาโกหกกตัดก่อนมาหลายี่รอบแล้วอะค่ะอุ้ยหลายรอบมาก ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเรื่องหลายเดือนกอดแค่พูดเงินเจ็ดหมื่นนี้ตั้งแต่สองสองทุ่มก็ถึงวันนี้ยังไม่ได้ค่ะหรูอก็ทวงทุกวันครักตอยังยังเพราะเขาทีใครามาแจ้งความเลยนะคะใช่ค่ะก็จู่ก็จะมาแจ้งความแจ้งแล้วใช่ไหมคะข้อหาข้าอ่ายืมเงินที่เขายืมเงินหนูเขาไม่ได้มีสัญญาไหม ผู้ยูแล้วผู้ยูรีไม่มีหนูให้เพราะว่าเรารักกันเป็นพี่น้องนะคะแต่น้องลีก็มีการมีไลน์ค่ะกันมีแชทไลน์มีแชทไลน์มีหลักฐานการโอนอะไรอย่างเงี้ยในกรณีของลิลี่เขาไม่มีสัญญาผู้ยูผ่อนธนาจะมีผลเสียกับน้องเขาไหมอยู่ว่าจิตหน้าเป็นหมออะไรอย่างเ้อ๋คือไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าน้องเขามีแชทไลน์หลักฐานชัดเจนเลยเขียนว่าไม่ก้อเป็นต้องใช้ถ้ามีแชทไลน์ว่ามีการผู้เงินมีหลักฐานการโอนเงิน อันนี้ก็เป็นหลักฐานใช้ได้แล้วมไม่น่กกา,นนากังวลเพราะน้องมีหลักฐานครบเลยอันนี้หลักจักเป็นข่าวไปไคิดว่าจะได้งเงินคืนกันครบไหมคะเพราะว่าเขาเองเนอจะต้องไปหยิบยืมอะไรนี้อันนี้ก็รออันนี้ก็รอมีความหวังอยู่นะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เทสเกลูกหมีเนี่ยเขาก็ติดต่อเข้ามาที่จะขอเจราจารแล้วอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าถึงเวลา,านะจริงจริงแล้วอ่ะเขาจะเข้ามาหรือเปล่าหรือจะมีอะไรอยาื่นที่เลื่อนไปอีกไหมค่ะเราก็ทุกคนที่มาที่นี่อ่ะ ไม่คิดว่าต้องการหนึ่งนจดีหรือเป็นคดีความอะไรอยากได้เงินทุกคนที่มาที่นี่ได้อยากได้เงินหมดเลยค่ะค่ะผู้เสียหายท<ค><ม>่าน,นอุน้ยอะไระข้างหลังใช่ไหมผู้เสีหยหายค่ะอันนี้คือผู้เสียหายแล้วก็มีผู้เสียหายค่ะก็ผู้เสียหายท่านอื่นก็คือเป็นบางบาง,บางท่านก็มอบอำนาจมาให้มาแทนเป็นตัวแทนค่ะก็มียอดหกล้านมียอดล้านหนึ่งล้านสองแสนห้าแล้วก็มีหกล้านกว่าแล้วก็มี ใช่ค่ะคือด้วยความที่ยอดเขาเยอะค่ะิห้าชิ้นหก้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่มีตังค์จริงๆเขากฎหมายสามารถบังคับให้เขาอย่างไรได้บ้างในการชดใช้ก็คือถ้าเป็นในส่วนของถ้าเป็นคดียาานะถ้าเป็นคดียาถ้ามันเขาขายชัวคราวจริงๆหรือว่าพรอนพรอเช็คจริงๆอะนั้นน่ะมันเข้าจับพกอยู่แล้วในส่วนของถ้าเป็นคดีแพ่งโชาไปบังคับคดีในส่วนทรัพย์สินเอาถ้าสมมติเลวร้ายจริงๆไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยอ่ะสุดท้ายฟ้องร้องกันแล้วเนี่ยก็ นี่คือคนธรรมดานเกินหนึ่งล้านบาทก็ต้องลงอะายไปค่ะนี้มีค่ะก็คือทางครอบครัวทางแขกที่อย่างในคราบครัเป็นหน้าตัดเงินภาษีตัดเงินการทำธุรกรรมมันการกระบวนการยังไม่มีเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะไปเป็นชัดเจนตามหลักฐานอยู่แล้วเราไม่มีอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนมาที่นี่เนี่ยไม่ได้อยากจะเบียดเขาอยากได้เงินมากกว่าอยากให้มาพูดคุยกันถึงเวลานัดถ้านัดแล้วก็อยากให้มาตามนัดอ่ะ คืมไม่อยากให้ส่งเป็นเอกสารมาเป็นหนังสือมามาขอเลือ่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการตทคดีอ่ะมัน,ม,นมันก็ดูเจตนาได้นะคะถ้าถึงเวลาทันแล้วถ้าเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นนัดก็ไม่มาอันนี้รู้แล้วเจตนาไม่ดีละม,มีการตีคดีแล้วอันนั้นก็เราก็ต้องให้ตำรวจดำเนินกาต่อไปให้ออกไปจับต่อนะคะค่ะมีลิมิตไหมคะลิมว่าอ,อยากให้เขามาเลียร์กาบอนไรบวาก็ของลูกหมีก็คืออยากให้เข้าสู่กระบวนการ,การ,การกาเกีย่ยวกับค่ะเพราะว่าเอา่อ ก็เกิดความเครียดกันทุกฝ่ายนะคะแต่ว่าการไก่เกลเี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นพอเราอยู่ในวงการเดียวกันก็คืออยากให้รับผิดช,ชอบในการกระทําของตัวเองแล้วก็การไก่เกลี่ยเนี่ยมันก็จะง่ายที่สุดค่ะ,คะ,ออะก็พร้อมเมื่อไหร่ก็ทางทางเราก็พร้อมเชิญที่ลงพักทาง,ทางหล่อได้เลยค่ะวนรางว่านนี้ที่เขาบอกว่าเขาอา้างเหตุผลว่าเขาโดนโกงว่าอะไรต่งตางๆเนี่ยครับทางฝัง<า>ง่ง <c oughs> ของพี่ลูกนี่ตัดสนใจเขาในเรื่องนี้เลยครับ คือว่ามองว่ามันเป็นแค่วาาดา่านั้นครับค่ะต้นเรื่องที่เขาพูดเรื่รองการโดนโกงเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขากับกับคนที่โกงเขาไม่เกี่ยวกับเราเลยมันไม่จําเป็นต้องพูดออกมาเพราะการพูดออกมามันก็อาจจะเป็นข้ออ้างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่านั่นก็เป็นความคิดของที่เขาที่เขาจะพูดออกมาหรือว่าการที่เขาบอกว่าเขา,ายืมเงินแทน แทนเพื่อนหรือว่ามาค้ําแทนเพื่อนสัญญาเนี่ยมันก็คือเป็นสัญญาระหว่างพี่ปอปากับลูกหมีซึ่งมันก็ชัดเจนนะคะทั้งสัญญาแล้วก็้งตัวเช็คคดีของลูกหมีจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนแต่การกระทําของพี่เขาทําให้ซับซ้อนเองค่ะเดี๋บอกว่าผู้กรณีเนี่ยทางฝั่งของเขาเองมีการพูดถึงเงินที่จํานวนมากกว่าสองล้านไปซ้ำแต่ว่าเขาแบบไม่เสียเงินสองล้านนี้ที่ลูวกหมีมองว่าไงครับก็มองว่าการที่มันเป็นเรื่องที่เขาอยากจะพูดว่าเขา มีที่ดินผีสิบล้านร้อยล้านเขาก็พูดได้หมดนะคะซึ่งมันมันเป็นเรื่องของเขาเราไม่เราไม่แคร์อยู่แล้วว่าเขาจะมีเงินเท่าไหร่แต่เงินสองล้านเนี้ยอ่าก็ควรจะเคลียร์กับเราให้ให้เรียบร้อยอะค่ะคือหมายถึงว่าไม่สามารถอ้างได้ว่าตัวเขาจะโดนโกงหรือว่ากอะไรก็ตามเพราะตัวนี้เป็นสวรเราส่วนคนเราเปนชอบในส่วนที่คนลิตใช่อยากให้พี่ปอปารับผิดชอบในส่วนของเงินสองล้านส่วนที่ปอปาจะไปแจ้งความว่าพี่โดนโกงในเรื่องที่ดินร้อยล้านก็มันเป็นเรื่องของพี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราเรารู้อยู่แล้วเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่มาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่อก็เพิ่งทราบจากตำรวจนะคะว่าว่าพี่เขาไม่มาเพราะว่าด้วยมีความเครียดสูงก็เข้าโรงพยาบาลนะคะก็อยากให้พี่เขาใจเย็นนะคะแล้วก็เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะจะได้ก็จากผู้เสียหายที่ตรงนี้แล้วคิดว่มีคนอื่นอีกเยอะไหมครับมีค่ะมีผู้เสียหายอื่นอื่นอบางท่านบางคนเขาก็ไม่อยากออกมาหรือว่าติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็าบางส่วนก็มอบอำนาจมาค่ะมันมันก็มีอีกเยอะที่เป็นผู้เสียหายนอกจากการยืนกันโดยตรงหรือว่ามีการรู้จักกันแล้วก็ยืนนะครับเคยเห็นมีการชักชวนการลงทุนในสื่อออนไลน์ไหมครับสำหรับพวกอะไรนี้เรื่องสื่อออนไลน์อันนี้ลุงหญูไม่ไม,ไม่ไม่เคยเห็นนะคะส่วนใหญ่เอ่อเท่าที่เท่าที่เห็นเท่าที่ทราบนะคะถ้าือถ้าพี่เขาเจอใครเขาก็จะได้พูดคุยแล้วก็ยืมกันตรงนั้นเลยค่ะ พราคนที่ให้ยืมไปเนี่ยมันส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันเพราะคนที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ให้เงินคณปะปายยืมไปเนี่ยเป็นเพื่อนกันคนสนิทกันคนรู้จักกันนะคะไม่ได้เป็นคนอื่นไกลกันเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ไว้ใจจะลูกหนีไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจก็จะไม่ให้ค่ะก็จะไม่ให้ยืมเพราะงั้นกันทุกคนที่ให้ยืมไปเพราะความเชื่อใจไว้ใจเขาอ่เห็นก็คือเชื่อถือเขามากกว่าค่ะคนนี้ถามผู้เสียหายว่าอะ รัศนนม,ม,มี่คือมันมีความมีวามสำคัญท,ทางดิจิขึ้นมาก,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 กค่ะรู้สึกความสำคัะหว่างไรคะต่างเลยกันเลยค่ะออแฟนอ้อมรู้จักกับแฟนเขาก่อนนะคะแเราคอน้อ้อมถึงได้มาคุยกับพี่ปอป่าแล้วก็ถึงมีการอยู่เป็น,เ,เ,ปนเป็นแบบเพื่อนธุรกิจเพื่อนจะหรือย,อยังไงอ,อ๋อธุรกิจค่ะแล้วก็ คือแฟนรู้จักกับแฟก่อนรู้จักคริัทก่อนส่วนมองเนื้อเป็นยังังบ้าอเขาบอกว่าเอาไปทำคอลลาเจนค่ะใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีพอมาทราบผลหลังว่าไม่ได้มีการลงทุนจริงๆค่ะและกลงกันไว้เรื่อผลประโยชน์จะมาไม่กล้าให้เขามีประเด็นที่นี้เลยค่ะ ค่่ะทีเดวมไม่ค่อยีธกก็น้องอาพก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะเอาเงินไปลงทุนแล้วไม่ได้ผลประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วก็มันก็ไม่มีแค่คุณคะนเ้งินเงินนคืนค in ืนประมาณนั้นนะคะก็คือพอน้องไปเช็คล้วว่าธุรกิจที่อ้างว่าเอาไปลงทุนอไรน้่ไหมสมมว่าไม่มีค่ะมาถึงผลตอบแทนที่เขาจะให้เราเราอยู่ไมกแบบคือไม่มีธุรกิจเลยก็ไม่มีธุรกิจก็ยังไม่ได้ง่ายๆว่าเอาเงินไปก็น้องก็อยากจะได้เงินคืนที่ให้ไปแล้วก็ให้อีอดีางนะคะ เอาไปลงทุนเพิ่มเพิ่มมาสุดท้ายก็รู้แล้วธุรกิจไม่จริงก็รู้ว่าแน่นอนแหละว่าคงไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่เรื่องจริงก็คงไม่ได้เงินคืนนะอบคุประมาณเมื่อไหร่ที่ซาความไม่มีที่โดนยืนที่โดนพอตั้งแต่การเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆก็มีมาเลยต้องมีสื่อไนปลายปีที่แล้วอ่ะใช่เพราะว่าเขาไว้ใจเพราะนื่องจากว่ามันเป็นการรู้จักที่ว่า ทางฝ่ายสามทุกระการรู้จักกับทางแฟนของของน้องอ้อมก่อนแล้วก็เลยติดต่อกันก็ได้ไว้ใจกันก็เลยของอ้อมคุยกันมานั่นหมายความว่าสามนี่อาจจะมีส่วนตนี้ด้วยอป่ตอนนี้ก็ไม่ทราบแต่คนที่มายุ่งคือเป็นเขาอาจจะมีส่วนแต่เราไม่เราไม่รู้เราไม่ทราบว่าจะติดต่อผ่านกันมาเพราะว่าเขารู้จักรู้ว่างรู้จักกับแฟนของแฟนเราแนะนำห้รู้จักกันมา่ะะค ท่าพี่ลูกหมีพี่ลูกหมีนะครับพี่ลูกหมีอยากจะติ้นชีอะไรเงี้ยครับพี่ลูกหมีเกิดเขาฟังอยู่ตรงนี้อาจจะฟังที่โรงพยาบาลอยู่หรือยังไงอย่างเงี้ยครัพี่ลูกหมีอาจจะบอกเลยครับในความนี้ก็อยากให้พี่ปอป้าเข้ามาเข้าสู่กระบวนการไก่เกี่ยรค่ะมันก็จะได้จบเรื่องของลูกหมีไปแล้วก็ก็ไม่อยากให้พี่เครียดมากค่ะก็อยากให้หายเร็วๆนะโอเคุณมากต่อเนื่องครั Hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ai không ai không